This is gonna be weird.
นี่อาจจะแปลกกว่าปกติไปสักหน่อย
Can't be helped.
แต่ก็ช่วยไม่ได้นะ
You called me.
คุณเรียกฉัน
So here I am.
ฉันก็เลยอยู่นี่ไง
I know I shut you out sometimes.
ฉันรู้ว่าฉันอาจจะปิดกั้นคุณในบางครั้ง
I'm always glad to hear from you.
แต่ฉันก็ได้ยินดีที่ ได้ยินเสียงคุณ
It's just that I get my hopes up.
ก็แค่เวลาฉันคาดหวัง
So many times it's led to nothing.
หลายครั้งก็ผิดหวัง
I found nothing.
ฉันไม่เคยเจออะไรเลย
It's like we live in a room
มันเหมือนกับว่า
and there's a poster on the wall.
เราอยู่ใน ห้อง ที่มีโปสเตอร์อยู่บนผนัง
We stare at it and we think that's the whole world.
เราจ้องมองมัน แล้วก็คิดว่าโลกทั้งใบมีเพียงห้องใบนี้แล้วก็โปสเตอร์นั่น
And the poster. The picture's something nice.
รูปใบนั้นอาจจะเป็นสิ่งสวยงาม
A landscape, a famous person.
วิวทิวทัศน์
Like in that movie,
หรือคนมีชื่อ เสียง
what is it called? The prison movie.
เหมือนในหนังชื่ออะไรนะ ที่เกี่ยวกับคุก
The room's a cell, and the picture, it's
ห้องนี้ก็ เหมือนคุก
different
และ รูปภาพ นั้นก็เปลี่ยน
for each of us.
ไปแล้วแต่ละคน
It can be beautiful or terrible.
มันอาจจะเป็นรูปสวยงาม
We are all transfixed.
หรือแย่มากๆ
But it's all a lie.
แต่ทุกสิ่ง มันก็เป็นเรื่อง
Something to distract us from the truth.
โกหก ก็แค่เบี่ยงเบนความจริง
They're lying to us.
พวกมันหลอกเรา
We're lying to ourselves.
แล้วเราก็หลอกตัวเอง
The room's not the world. The world
ห้องนี้ไม่ใช่โลก
is much bigger
โลกทั้งใบมันใหญ่กว่านี้แล้วก็แปลกกว่านี้มาก
and much stranger. There's a hole hidden behind that poster that leads to the real
มีรูอยู่ที่ หลังโปสเตอร์นั่น แล้วมันก็จะพาเราไปที่โลกที่แท้จริง
We all feel safe in that room.
พวกเราอาจจะรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ในห้อง
But sometimes,
แต่บางครั้ง
sometimes something crawls out from behind the poster.
บางอย่าง ก็คืบคลานออกมาจากหลังโปสเตอร์ใบนั้น
And the ones that see it happen
และเมื่อคนเรา มองเห็นมัน
freak out
เรา ก็จะสติ
and try to forget what they saw.
แตก และพยายามลืมสิ่งที่เห็นไป
I'm here.
ฉันอยู่ที่นี่
Why did you bring me here?
ทำไมคุณถึงพาฉันมาที่นี่นะ สวัสดีทุกคนนะครับ ฮัลโหล
Anyone here?
มีใครอยู่ไหม วันนี้นะครับเรามารีวิวเกมแจกฟรีกันอีกแล้วนะครับ ใครไม่อยากพลาดเกมฟรีก็อย่าลืม Subscribe กันไว้นะครับผม และเกมในวันนี้ก็คือ Control เกมนี้นะครับเป็นเกม Action Shooting นะครับผม มีเนื้อเรื่องออกแบบแนว Abstract นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผม นี่ ดับเบิลยู เอส ดี เพื่อเดิน มีของด้วยครับผม เป็นแฟ้มเอกสารนะครับ อืม กด G เพื่อดู อืม อันนี้เขาบอกว่า เอ่อ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ที่ห้ามนำเข้ามา อืม ก็ตามนี้นะครับผม ไม่มีอะไรมาก โอ้ ประตูอัตโนมัติมากๆ เข้ามาใกล้ๆก็เปิดเองละ ไม่มีอะไรเลยครับ ตอนนี้เรายังยิงยังอะไรไม่ได้นะครับ แต่ซูมได้ละ นี่นิดนึง เหมือนตั้งค่า กดชิปเพื่อวิ่ง โอเค เราไปทางนี้ก่อนนะครับ
Federal Bureau of
สำนักงานการควบคุม
All these years I've been looking for them and they were hiding in plain sight.
ฉันหามันมาหลายปีแต่กลับมาอยู่ที่สะดุดตาแบบนี้เหรอเนี่ย เฮ้ย ในห้องมีของด้วยเนี่ย เป็นเอกสารนะครับ เอกสารประมาณว่า ให้ทุกคนทำรายงาน อาร์ สี่ มานะครับผม อืม จริงไม่น่ามีอะไรเกี่ยวข้องกับเรานะ โอเคครับผม เราไปกันต่อ
Hello?
ฮัลโหล อ๋อ นึกว่าไม่มีใครอยู่ซะแล้ว
Hey,
เฮ้ย ขอโทษที
excuse me.
There you are.
มาแล้วเหรอ
Here about the job.
มาหางานสินะ
Janitor's assistant.
ผู้ช่วยผู้ทำความสะอาด นะ
You need to go to the interview.
เธอต้องไปสัมภาษณ์ก่อน
Go that way to the elevator.
ไปทางนั้นที่ลิฟต์
Thanks. Elevator that way.
ขอบคุณมาก
Got it.
ลิฟต์อยู่ทางนั้นนี่เอง
Very good. I'm Ahti.
ดีมาก ฉันชื่ออาร์ตี้ เป็นคนทำความสะอาด
You work for me.
เธอต้องทำงาน ให้ฉัน
Can say I sent you.
บอกว่าฉันส่งเธอมาก็ได้
Don't hire you. No helvetti. There be work for the axe.
เออลุงพูดอะไร พูดภาษาอังกฤษสิลุง
Sauna, jumalauta.
I've done enough night shift loner jobs to know what's coming.
ฉันทำกะกลางคืนมาเยอะ หลายงานจนรู้ได้เลยว่า
Ahti the janitor is a friendly face in my
อาร์ตี้เนี่ย เป็นคนดีมากๆเลยแหละ โอเคครับผม เราเจอลิฟต์แล้ว นี่ใช่ไหม ฝั่งนู้นมีอะไรไหม เหมือนจะไม่มีอะไรนะ เราเข้าลิฟต์เลยแล้วกัน โอเค
The cell and the poster. I was eleven years old the first time I saw behind the poster. They told me I imagined it. I've been trying to pull it down ever since. Will you help?
อืม ออกแนวแบบลึกลับลึกลับหน่อยนะครับผม เนี่ยมันแบบแอบสแต็กนิดนึง ลึกลับลึกลับหน่อย อาจจะเกี่ยวกับพวก เอ่อ การทดลองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ดูจาก trailer นะครับ เหมือนกับว่าแบบสามารถใช้พลังงานได้นะครับ แบบเหมือนใช้พลังจิตได้นิดๆหน่อยๆนะครับผม Control การควบคุม โอเค
Did I lose you there for a moment?
ยังอยู่หรือ เปล่า เราต้อง เข้าไปนะ ครับ
You know what's on my mind.
รู้ไหมฉันคิดถึงน้องชายชื่อไดรัน
My baby brother, Dylan.
สิบเจ็ด ปีแล้วที่เขาถูกคนของสำนักงานจับตัวมา
Seventeen years since the men of this bureau took him.
อ๋อ เหมือนว่าตัวละครเราเข้ามาตามหาน้องชายนะครับ เพราะว่าถูกคนในนี้จับไปนั่นเอง อุ้ย อะไรอะ ตกใจหมดเลย เข้ามาแล้ว อุ้ย
Shit. Shit, shit, shit.
บ้า เอ้ย คุณจะให้ฉันเก็บมันเหรอ
You want me to pick it up? The murder weapon?
อาวุธสังหารเนี่ยนะ จริงดิ ไม่หยิบขึ้นมาแล้วเนี่ย Testing Testing อะไร อ๋อ เหมือนมีเสียงแบบระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาในหัวนะครับ เอาแล้วอยู่เดียวปืนจ่อหัว
And there goes the poster.
นี่ไงล่ะโปสเตอร์
Objects of power
อาวุธที่มีพลังงาน
can cause or be results of A W Es, altered
อ่าน ว่าสามารถต่อกรกับโลกแห่งความเป็นจริงได้
events, intrusions upon the perceived reality. Now,
อาวุธที่ให้ไปก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง
a service weapon is, of course, a prime example of an O O P, a very
ของ โอโอพีเท่านั้น ซึ่งเป็นอาวุธที่มีพลังงานสูง
powerful ingrained in the Bureau's D N A, a key component in our
แฝงด้วยพลังดี เอ็น เอ ของสำนักงาน เ ป็นส่วนหลัก
candidate program.
ของโปรแกรม
Come out of that wishing you lucky winner, and you,
การหาผู้สมัครหลัก ถ้าดวงดีคุณก็จะได้มันไป
<laughs>
Look at this place. Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เหมือนว่า ต้องให้อาวุธเลือกเรานะครับ เราถึงจะสามารถใช้อาวุธนี้ได้ อะไรประมาณนั้น อุ้ย อุ้ย ตัวอะไร ตัวอะไร กด V นะครับ เพื่อโจมตีระยะใกล้ นี่แน่ วิธีเดียวตายเลยเหรอ ไม่ง่ายจัง นี่อะไรอ่ะ อุ้ย อ๋อ มีปืน มีปืน อืม ปืนขยับได้
Okay. Now I have a gun.
โอเค ได้ปืนมาแล้ว ยิง เดี๋ยวทำไมยิงยากนี่ อ๋อถ้าเราไม่ยิงมันก็ reload เองนะครับเหมือนว่าแบบกระสุนไม่จำกัดนะ เพราะงั้นยิงทิ้งยิงขว้างได้นะครับผม นี่ครับแบบนี้กระสุนไม่จำกัดนี่ ตอนนี้เราไม่ใช้ปืนนะครับกระสุนก็จะ reload เองอัตโนมัติ ทำไมมันไม่ค่อยโดนเลย อย่านะ นี่แน่อ๋อทีเดียวไม่ตายแล้วเหรอ มันตัวอะไรนะ เหมือนว่ามีรีแรงกว่าเยอะมากเลยนะครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทางนู้นมีปืนนะครับเฮ้ยทางนี้ก็มีปืน เดี๋ยวยิงไม่โดน นี่แน่ เหมือนว่ายิงหัวจะแรงกว่าด้วยนะครับค่อนข้างแรงกว่าเยอะเหมือนกัน ออกหมดแล้วใช่ไหม โอเค โอเคเราใช้ปืนได้แล้วนะครับ ทางบอร์ดบริหารแต่งตั้งให้เราเป็น director อยู่ดีก็เป็น director เฉยเลย มีบางอย่างกำลังมา ภัยคุกคาม การโจมตี หน้าที่ของ director คือทำให้สำนักงานปลอดภัย
Did you hear that?
ได้ยินหรือเปล่า
It's the dead man.
เสียงของคนที่ตายไปแล้ว หลัง จากที่พีระมิดนั่น
Right after the pyramid spoke to me, and it was just noise.
พูดกับฉัน ฉันก็ได้ยินเสียงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งแต่ฉัน
I understood every word.
เข้าใจมันทุกอย่าง
And this gun's alive.
และปืนนี่ก็มีชีวิต
You know what?
รู้อะไรไหม
I'm happy.
ฉันดีใจ
Happy to be here.
ดีใจที่อยู่ที่นี่ อะไรกัน เนี่ย
Things have quieted down outside.
ข้างนอกเงียบลงแล้ว รู้น่าจะปลอดภัยที่ออกไปแล้วล่ะ อุ้ย ปลอดภัยก็บ้าแล้ว นั่นอะไรอะทำไม โดนแขวนคอเหรอเฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย
You can't let this happen. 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 You stopped it. <laughs> You... Oh, thank you. That was... horror.
เอามันล่วงลงมาแล้วเอาผมนึกว่าโดนแขวนคอไม่ใช่เหรอเนี่ย มันลอยอยู่ครับ เดี๋ยวนะเอาตัวอื่นก่อนก็ได้เอาตัวใกล้ๆก่อน เฮ้ย ก้ม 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 อ๋อ ตัว C นะครับ กด C ก้ม ยายา เจ้าเหรอ เฮ้ยแน่ อุ้ย ทำไมโดนยิงแรงจัง เวลาศัตรูตายจะมีเม็ดสีฟ้านะครับ เก็บแล้วเลือดเพิ่ม เหมือนมีประตูที่เราเข้าได้แล้วเข้าไม่ได้นะครับ เออ นี่เข้าได้ เอกสารนะครับผม อืม นี่นะครับ เรามีอาวุธมีอะไรพวกนี้ สามารถดูได้ที่ตัว G นี่เอง mission ของเราก็คือ เข้าไปข้างในสำนักงาน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันก่อนนะครับ สายด่วน ปกป้องการสื่อสาร อุ้ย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 ยิงกันอย่างนี้เลย มันอยู่ไหนอ่ะ อยู่หลังหน้าต่างเนี่ยเหรอ อุ้ยอุ้ยโห ข้างนี้ก็มา ไม่นะ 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 โอเค โอเค อุ้ยเมียอีกแล้ว ล่วง นี่นี่นี่ เดี๋ยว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  โอ้โห เก็บเลือดก่อน เก็บเลือดก่อน โอ้ย มาทุกที่ทุกทางเลย นี่ ตายหมด มาไหนอีก โอ้มานู่นนะครับ อืม นี่เรียบร้อย มีแต่ปืนพกเหรอ ขอปืนแรงๆหน่อยได้ไหม มันน่าจะหมดแล้วครับ เสียงหายไปละ อุ้ย จริงบรรยากาศก็แอบหลอนๆเหมือนกันนะเนี่ย อะไรอะ เชลเตอร์นะครับ เปิดกล่อง อืม เปิดกล่องแบบผู้มีพลัง อ๋อ เราได้ mod มานะครับ เป็น อ่า ส่วนเสริมอาวุธนะครับผม เพิ่มความแม่นยำ หกเปอร์เซ็นต์ ใส่เข้าไปเลย เพราะเราไม่มีความแม่นยำอยู่ในนั้น อุ้ย แดงอีกแล้ว แดงอีกแล้ว ส่วนบริหารกลาง
The hissing sound that tried to invade me earlier.
เสียงที่มันพยายามรบกวนฉันเมื่อกี้
The hiss.
The Hiss น่าจะพูดถึงเสียง
Into everything in this place.
ชิวๆก่อนเข้าห้องนะครับถ้าใครฟังทัน มันฝังอยู่ทุกที่ในนี้
Is the hiss your...
The Hiss เป็นศัตรูของคุณเหรอ
Right.
อ๋อ มันเป็นศัตรูของเรานั่นเอง
That babble
เสียงบ่นที่เหมือนโรคติดต่อที่ฝังอยู่ในหัว เหมือนทำนองเพลงที่เราต้องทำตามครั้งแล้วครั้งเล่า เออผมก็เคยเป็นนะ เหมือนเวลาฟังเพลงแล้วติดหัว เฮ้ย ปาระเบิด มีปาระเบิด บ้าแล้วแล้วแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ไม่นะไม่นะไม่นะ ไอ้นี่หัวหน้าแน่เลยตายยาก เฮ้ย โอ้ยตายเลย
Hiss.
มารอบนี้เลือดเต็มบอกแล้ว
Everything in this place.
อืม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 ลงไปนอนเลยลงไปนอนก่อนลงไปนอนก่อน
Right.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องปาระเบิดมา โอ้โหมาใกล้เหลือเกินใกล้ไปใกล้ไป reload ก่อนครับ reload ก่อน นี่เอาตัวนี้ตายก่อนตัวเล็กๆเนี่ย ไปไหนละอยู่ข้างหลังนะครับ นี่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  นี่แหละอัดใกล้อัดใกล้ๆเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมมันอัดไม่ใกล้ เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งก่อนครับวิ่งก่อนครับ ไอ้ไอ้ไอ้ เก็บเลือดเก็บเลือด เก็บเลือดเก็บเลือด yes โอเควิ่งเก็บเลือดต้องชำระห้องควบคุม ศัตรู ความชั่วร้าย การแพร่กระจาย ตกลงให้ทำอะไร
Cleanse the control.
อ๋อชำระล้างห้องควบคุมเห รอ
What does that mean?
หมายความว่ายังไงอ่ะ
Fix it.
ช่วยฉันจัดการที อืมทำอะไรอ่ะ โอ้สว่างขึ้นมาทันตาอ๋อเปิดไฟนั่นเอง อ๋อเหมือนห้องกลับสู่สภาพปกตินะครับ กลับเป็นห้องธรรมดาธรรมดาแล้ว
Holy shit! You did it! We did it!
เหมือนมีคนคุยกับเราอยู่ในห้องนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแนว third person shooting นะครับผม บรรยากาศก็จะออกหลอนๆหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับน่ากลัวระดับเกมผีนะ คือการ control เกมนี้ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ อย่างเช่นการกด C เพื่อก้มอย่างนี้นะครับ อาจจะมีไม่ชินมือบ้างนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับ แล้วก็ ใครชอบเกมนี้ก็ไปสามารถโหลดกันได้นะครับผม ลิงก์ก็จะอยู่ใน description นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ